بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาปราณี จงมีแด่เด็กนักเรียนชั้นมัธยมศึกษา นะปีที่1ทุกท่านทุกคน นะ วันนี้วันที่ 19นะเดือน 6 มิถุนายน 2564นะ วันนี้ นะมัน จะอ่านกันจะสอนจะว่ากันในเรื่องที่ ค้างไว้คราวที่แล้วนะค้างไว้เมื่อวาน นะ เมื่อวานนี้เราคุยกันเรื่องของศาสนานะอัลลอฮฺตะอาลานั่นก็คือศาสนาอิสลาม นะอัลอิสลาม นะอัลอิสลามนั่นเอง นะแล้วศาสนาก็คือ บทบัญญัติต่างๆนะที่อัลลอฮฺตะอาลากำหนดโดยผ่านรอซูลุลลอฮ์โดยผ่านนบี นะจากบรรดาอะห์กามเช่นการรู้จักอัลลอฮ์การละหมาดการซะกาตการบวชแล้วก็อีกมากมาย เราเลยมาถึง เครื่องหมายของการมีศาสนาหนึ่งก็คือต้องมีการยึดมั่น มีการศรัทธาที่มั่นคงที่ตรงต่อความเป็นจริงที่ถูกต้องว่าอย่างนั้น นะที่ตรงต่อความเป็นจริง ข้อ2ก็คือซิดกุลกอสดี ก็คือจะต้องมีเจตนาในการทำความดีในการทำอิบาดะห์ เป็นเจตนาที่บริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮฺตะอาลาเท่านั้น นะ วันนี้ก็ดำเนินนะมาถึงข้อที่3นะข้อที่3วันนี้ใช้เวลาไม่มากอินชาอัลลอฮ์10 นาที นะ10 นาทีเราจดทุกคำที่ครูมัดบอกให้จดอินชาอัลลอฮ์นะไม่เกิน10 นาทีอินชาอัลลอฮ์ นะ วันนี้จดข้อ3เลยต่อจากคราวที่แล้ว นะจดข้อ3ต่อจากคราวที่แล้ว นะ ข้อที่3จาก4ประการจากเครื่องหมายของการมีศาสนา ข้อที่3อัลวาฟาอู บิลอะฮดี อัลวาฟาอู บิลอะฮดี อัลิฟลาม วาว ฟาอัลิฟฮัมซะ อัลวาฟาอู บิลอะฮดี บาอัลิฟลามอินฮา ดาน อัลวาฟาอู บิลอะฮดี นะจดนักเรียนครูมัดบอกไปตอนต้นแล้วว่าวิชาอะกีดะห์ของครูมัดนี่ บูรณาการกับวิชาภาษาอาหรับ นะ บูรณาการกับวิชาภาษาอาหรับนักเรียนต้องอ่านได้นักเรียนต้องรู้ความหมายนักเรียนต้องเขียนได้ด้วย นะครูมัดไม่อยากจะได้ยินเหมือนกับที่ผ่านๆมา ว่า นักเรียนม.3 ของเรานะ อ่านภาษาอาหรับไม่ได้ เขียนภาษาอาหรับ ได้ไม่ดีเท่ากับที่เป็นนักเรียนชั้นม.3 ไม่อยากให้เป็นแบบนั้น นะไม่อยากให้เป็นแบบนั้นจดเขียนอินชาอัลลอฮ์เราพยายามให้อัลลอฮ์ตะอาลาเห็น นะว่าเราพยายามอินชาอัลลอฮ์นะความสำเร็จนั้นเป็นของอัลลอฮ์ตะอาลา นะ ข้อที่3อัลวาฟาอูบิลอะฮดีหมายถึง การ เทิดทูน คำสั่งใช้ ของอัลลอฮ์ อัลวาฟาอูบิลอะฮดี การเทิดทูน คำสั่งใช้ ของอัลลอฮ์ตะอาลา การเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นะการเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ เช่น การละหมาด การถือศีลอด การบริจาคทาน การไปประกอบพิธีฮัจญ์ การละหมาด การถือศีลอด การบริจาคทาน การไปประกอบพิธีฮัจญ์ เนี่ย มันมีอีกมากมายที่เข้าอยู่ในคำว่า เทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นะเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ นะมันยังเป็นคำตอบด้วย มันยังเป็นคำตอบให้กับเราเมื่อมีคนที่ไม่ใช่มุสลิมมาถามเราว่า ทำไม เราถึงละหมาดล่ะทำไมเราถึงถือศีลอดล่ะ คำตอบแรกที่เราจะต้องตอบกับเขาก็คือ เพราะเราทำตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ เพราะเราทำตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ คือเทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์นั่นเอง ทำไม นะ ทำไมถึงไม่รับประทานสุกรล่ะ ทำไมถึงไม่กินหมูล่ะ เพราะอัลลอฮ์ตะอาลาสั่งห้าม อัลลอฮ์สั่งห้าม ตอบไปก่อนเลยว่าอัลลอฮ์สั่งห้ามยังไม่ต้องไปบอกว่าในหมูนั่นมันมีเชื้อโรคนู้นเชื้อโรคนี้มันเป็นสัตว์ที่สกปรกมันเป็นสัตว์ที่กินอุจจาระมันเองมันเป็นสัตว์ที่คลุกคลีอยู่กับของสกปรกตลอดเวลาอย่าพึ่งตอบไปก่อนว่าอัลลอฮ์ห้ามทำไมละหมาดล่ะอัลลอฮ์ใช้ทำไมบวชล่ะอัลลอฮ์ใช้ นะทำไมบริจาคทานล่ะอัลลอฮ์ใช้ทำไมไปประกอบพิธีฮัจญ์อัลลอฮ์ใช้ นะนอกเหนือจากนั้นค่อยมาคุยกันในเรื่องของเหตุผล ค่อยมาคุยกันในเรื่องของเหตุผล นะทำไมบริจาคทานล่ะโอ้การบริจาคทานนี่มันทำให้เศรษฐกิจดีไง นะมันทำให้เศรษฐกิจดีคนไม่มีจะเอาที่ไหนซื้อล่ะถ้าเราไม่บริจาค ถ้าเราใจแคบอยู่กับพวกเราเนี่ยใครล่ะ นะเศรษฐกิจในหมู่บ้านเศรษฐกิจในชุมชนมันจะดีได้อย่างไร ว่าไป ต่อมานะ หนึ่งข้อหนึ่งนะ มีหลักยึดมั่นที่ถูกต้อง มีอามัน มีอิบาดะห์ที่บริสุทธิ์ใจต่อ Allah เพียงองค์เดียว 3. เทิดทูนคำสั่งใช้ของ Allah ตะอาลาทุกสิ่งที่เราทำเนี่ยเทิดทูนคำสั่งใช้ของ Allah ตะอาลา ข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ นะจาก4ประการก็คือ อิจตินาบุ อิจตินาบุ นะ อัลฮัดดี อิจตินาบุลฮัดดี อิจตินาบุลฮัดดี อัลิฟ จีมตานูนอัลิฟบา อัลิฟ จีมตานูนอัลิฟบาอิจตินาบุ อัลิฟลามฮาดันอัลฮัดดี สละ กัสเราะห์ อยู่ใต้ชัดดะ อิจตินาบุลฮัดดี สระ กัสเราะห์อยู่ใต้ ชัดดะ อิจตินาบุลฮัดดี อิจตินาบุลฮัดดีหมายถึง การทิ้ง การละทิ้ง สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ห้ามเอาไว้ การละทิ้ง สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ห้ามเอาไว้
ถั่วลันเตาเป็นน้อง
การละทิ้ง สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลา ได้ ห้ามเอาไว้ สี่ประการแล้วนะครบแล้วนะเดี๋ยวพอถึงเปิดเทอมมาครูมัดจะให้ท่องด้วย อัดดีนดีนคืออะไรอุมูรุดดีนอัรบะอะตุนมีอะไรบ้างซิฮะตุลอักคืออะไรซิฮะตุลกัสคืออะไรอัลวะฟาอุบิลอะห์คืออะไรอิจิตานาบุลฮัจคืออะไร คือการละทิ้ง สิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาได้ ห้ามไว้ ตัวอย่างหมูเมื่อสักครู่นี้สินะ ตัวอย่างของหมูเมื่อสักครู่นี้ทำไมเราไม่กินหมูล่ะคำตอบแรกที่เราจะตอบกับคนต่างศาสนิกคือตอบว่าอัลลอฮฺตะอาลา ห้ามเอาไว้ อัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้าม ทำไมถึงไม่กินดอกเบี้ยล่ะอัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้าม ทำไมถึงไม่กินเหล้าล่ะอัลลอฮฺตะอาลาสั่งห้าม นี่คือสิ่งแรกที่เราจะต้องเทิดทูนก่อนเลยว่าอัลลอฮ์สั่งห้าม นะอัลลอฮ์สั่งห้ามส่วนเหตุผลอื่นๆเดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะเหตุผลอื่นๆค่อยมาว่ากันอันดับแรกคืออัลลอฮ์สั่งห้าม ให้มันเป็นอย่างนั้น ให้ใจเราเป็นอย่างนั้นนักเรียนเด็กนะเด็กมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งของครูมัดในวิชาอะกีดะห์นี่ ให้มันเป็นอย่างนั้นให้มันมีอย่างนี้ นะให้มีสี่เครื่องหมายนี้ในตัวเราหนึ่งมีศรัทธาที่ถูกต้อง ตามหลักของอัลสุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ นะในแนวอาชาอิเราะห์นะในแนวอาชาอิเราะห์เนี่ย ให้มีหลักการยึดมั่นที่ถูกต้อง นะให้มี หลักยึดมั่นที่ถูกต้องตามแนว นะแนวทางของอาชาอิเราะห์ นะ ทำอิบาดะห์ เพื่ออัลลอฮ์เพียงองค์เดียว เทิดทูนคำสั่งใช้ของอัลลอฮ์ ละทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามไว้ให้มีสี่อย่างนี้อินชาอัลลอฮ์นะเราเป็นคนมีศาสนา นะคนมีศาสนากับคนเรียนศาสนาแตกต่างกัน นะ บางคนเรียนอย่างเดียวเรียนแต่ศาสนาแต่แล้วพอไปสัมผัสก็ ไม่มีศาสนา นะไม่มีศาสนาดังนั้นอันดับแรก ครูมัดอยากให้พวกเรามีศาสนาเสียก่อนนะมีศาสนาเสียก่อน นะอย่างกับเรื่องที่พูดไปในข้างต้นนะสี่ประการนี้ นะท่องจำนะท่องให้จำนะซิฮะตุลอัก ซิดกุลกัส อัลวะฟาอุบิลอะฮ์ อิจตินาบุลฮัดนะมันไม่ยากอะไร นะมันไม่ยากอะไร นะ วันนี้ก็ประมาณ10กว่านาที นะ ก็เอาไว้พบกันคาบหน้านะวันศุกร์หน้าอินชาอัลลอฮ์ถ้าเขายังให้สอนแบบออนไลน์อยู่ก็นะออนไลน์นะก็ยังต้องเจอกันแบบนี้ไปก่อนอินชาอัลลอฮ์นะถ้าอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดให้ นะอัลลอฮ์ตะอาลากำหนดให้เราได้เจอกันนะในวันที่30มิถุนายนก็อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอัลฮัมดุลิลลาห์ นะถ้ายังไม่เจอกันก็ต้องเจอกันแบบนี้ไปก่อน นะ สุดท้ายนี้วัลลอฮุซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะลาอาลัมอัลลอฮ์ตะอาลานะเป็นผู้ทรงรอบรู้นะทุกเรื่องราววะบิลลาฮิตอฟิก วัลฮิดายะห์ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์